สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับผมมีข่าวของติโมแวร์เนอร์ก็มาอัปเดตหน่อยนะครับมีข่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ยไลป์ซิกครับอยู่เหนือกว่ายูเวนตุสนะที่จะคว้าตัวแวร์เนอร์นะครับก็คือไลป์ซิกเนี่ยภาษีดีกว่ายูเวนตุสด้วยนะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อย แอร์เบไลป์ซิกครับถือความได้เปรียบเหนือกว่ายูเวนตุสครับในการล่าตัวติโมแวร์เนอร์ครับมาร่วมทัพตามการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับลูกพี่ใหญ่นะครับ แวร์เนอร์เนี่ยกลายมาเป็นประเด็นย้ายทีมในช่วงที่ผ่านมาครับหลังจากสื่อเนี่ยบอกว่ากองหน้าชาวเยอรมันเนี่ยกำลังมองหาทีมใหม่เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องและรักษาตำแหน่งในทีมชาติเยอรมนี โดยช่วงที่ผ่านมาครับสื่อทั่วยุโรปเนี่ยรายงานว่ามีหลายสโมสรกำลังจับตามองสถานการณ์ของแวร์เนอร์อย่างใกล้ชิดโดยมีหลายทีมเลยครับไม่ว่าจะเป็นไลป์ซิกยูเวนตุสและนิวคาสเซิลครับที่พร้อมเข้าไปเจรจากับสิงห์บลูเชลซี แต่ล่าสุดครับเป็นทางฝั่งของลูกพี่ใหญ่อย่างโรมาโน่ครับรายงานว่าไลป์ซิกเนี่ยกลายมาเป็นตัวเต็งนะครับที่ได้ตัวกองหน้าวัย 26 ปีเนี่ยไปครองมากกว่าทางยูเวนตุสนะครับหลังมีการหารือกับสิงโตน้ำเงินครามไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ ทั้งนี้เนี่ยการเจรจาดังกล่าวครับยังต้องตามดูกันต่อไปว่าจะลงเอยในแบบไหนเพราะว่านักข่าวชาวอิตาเลียนอย่างโรมาโน่เนี่ยบอกว่าทั้งสองสโมสรยังมีการพิจารณาข้อเสนอการสลับตัวนักเตะไว้เช่นกันเนื่องจากเชลซีเองเนี่ยอยากได้ตัวยอสโก กวาดิโอครับมานะครับ ถือว่าเป็นความคืบหน้าล่าสุดของแวร์เนอร์ครับซึ่งทางไลป์ซิกเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เหนือกว่ายูเวนตุสซึ่งทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองครับที่ถูกโยงกับนักเตะอย่างแวร์เนอร์แต่โรมาโน่ครับระบุว่าไม่มีการหารือโดยตรงกับเชลซีแต่อย่างใดเลยสำหรับนิวคาสเซิลกับเชลซีและติโมแวร์เนอร์นะครับโอ้โหก็ต้องมาตามดูว่าใครจะได้ตัวแวร์เนอร์ไปครองนะครับระหว่างยูเวนตุสกับไลป์ซิกนะครับว่าจะเป็นยังไงต้องมาตามดูอนาคตกันต่อไปนะครับสำหรับอนาคตของ แวร์เนอร์นะเพราะว่าช่วงนี้มีข่าวย้ายทีมหนาหูมากๆนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์สักเท่าไหร่นะครับและเจ้าตัวเองเนี่ยก็อยากจะลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาตำแหน่งครับในทีมชาติเยอรมนีบทสรุปจะเป็นยังไงเดี๋ยวใกล้ๆครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีสำหรับอนาคตของติโมแวร์เนอร์นะครับ สดจัดประหลัดบอกนะครับเดี๋ยวเราไปตามต่อกันกับอีกข่าวหนึ่งเลยครับมีอีกข่าวที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับอันนี้เป็นข่าวของทางฝั่งของเจมส์แมดดิสันนะครับที่มีข่าวพัวพันกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะมาฟังกันหน่อยมันมีข่าวครับมาจากสกายสปอร์ตนะครับตีข่าวบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยได้อัพข้อเสนอครับได้ยื่นไปรอบ2แล้วอัพเป็น50ล้านปอนด์ครับล่อจิ้งจอกสยามเนี่ยปล่อยเจมส์แมดดิสันนะครับ สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับยังคงมุ่งมั่นต้องการคว้าตัวเจมส์แมดดิสันครับมิดฟิลด์คนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้มาเสริมทัพให้ได้หลังยื่นข้อเสนอรอบที่2ครับให้พิจารณาแล้วที่50ล้านปอนด์ตามการรายงานจากสกายสปอร์ตนะฮะ รายงานครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาของเดอะเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าจิ้งจอกสยามครับปฏิเสธข้อเสนอ40ล้านปอนด์ที่นิวคาสเซิลเนี่ยยื่นขอซื้อแมดดิสัน แต่ล่าสุดครับสกายสปอร์ตเนี่ยออกมาเปิดเผยว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองเนี่ยได้ปรับปรุงข้อเสนอให้เป็น50ล้านปอนด์นะครับยื่นไปให้ทางเลสเตอร์ซิตี้พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าข้อเสนอนี้เนี่ยได้รับการยอมรับนี่จะเป็นการซื้อนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ทำลายสถิติเดิมของโจลินตันครับเมื่อครั้งคว้าตัวเขาเนี่ยมาจากฮอฟเฟนไฮม์เมื่อปี 2019 ที่ราคา 40 ล้านปอนด์นะครับ จะเป็นยังไงครับสำหรับอนาคตของเจมส์เมดิสันเมื่อคืนเนี่ยผมอ่านข่าวก็มีข่าวบอกว่าเบรนเดอร์โรเจอร์หรือว่าตาหวานเนี่ยก็ปิดตลาดการขายเมดิสันแล้วนะครับไม่อยากจะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับโอ้โหนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เนื้อหอมนะทั้งเจมส์เมดิสันนะครับไม่ว่าจะเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าอีกนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเชลซีหมายปองนะครับแต่ไม่น่าจะขายสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่าเพราะว่าตั้งค่าหัว85 ล้านปอนด์นะครับ ส่วนเจมส์เมดิสันเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแต่ฟอร์มดีจัดนะสำหรับนักเตะรายนี้ถือว่าโอ้โหทำดีได้เล่นเลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยจะคว้าตัวเขาเนี่ยไปครองด้วยราคาที่50 ล้านปอนด์แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะยอมรับหรือเปล่านะครับก็ต้องมาตามดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับสถานการณ์ของเจมส์แมดิสันนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงบ่ายๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ